คลิปนี้จะสอนอัปเดตแอปพลิเคชันและเฟิร์มแวร์ของแอป NAcDrone นะครับ ขั้นแรกกดเข้าไปที่แอปตัวนี้เลย มันจะขึ้นมาว่าให้อัปเดต เราก็กดยืนยันไปเลยครับ ข้อดีของการอัปเดตแอปก็คือ มันจะมีฟังก์ชันใหม่ๆ มาให้ใช้มากขึ้น การอัปเดตทุกครั้งก็อย่าลืมเชื่อม Wi-Fi ด้วยนะครับ เมื่อติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดแอปเลยครับ ทีนี้เราก็ล็อกอิน User ของเราให้เรียบร้อย แล้วเราก็กดที่ตั้งค่าทั่วไป เลือกแผนที่เป็น Google และเลือกหน่วยเป็นไร่ กดปิดหน้านี้ได้เลยครับพอกลับมาหน้าแอปจะเห็นว่ามีแจ้งเตือนสีส้มขึ้นอยู่ตรงนี้ ให้เรากดเข้าไปเลยเพื่อจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ กดคำว่าเครื่องบินไร้คนขับ ที่มีจุดสีส้มแสดงขึ้นมา หลักๆ เราจะอัปเดตแค่ เอฟ ซี ยู กับ พี เอ็ม ยู ให้เรากดที่อัปเดตและกดยืนยัน การอัปเดตพวกนี้จะใช้เวลาพอสมควรเลย ฉะนั้นชาร์จแบตเตอรี่รีโมทและแบตเตอรี่โดรนไว้ให้พร้อมนะครับ เมื่อเรากดอัปเดตแล้วโดรนจะมีเสียงร้องแจ้งเตือนแบบนี้
ตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ให้เรารอจนกว่าการอัปเดตจะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นให้เรากดอัปเดต พี เอ็ม ยู ต่อได้เลยครับ เมื่อเราอัปเดตเรียบร้อยแล้ว จุดสีส้มก็จะหายไป เวอร์ชันรีโมทก็จะเปลี่ยนไปด้วย สามารถดูได้จากตรงนี้ครับ และพวกเฟิร์มแวร์ต่างๆ ก็จะมีหมายเลขบอก เมื่อเรามีปัญหาเวลาคุยกับทีมเทคนิค เขาจะถามหาเลขพวกนี้นะครับ สามารถบอกเลขพวกนี้ให้กับทีมงานเราได้เลย เพื่อใช้ในการตรวจสอบอาการของโดรน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับการอัปเดตแอปพลิเคชันและเฟิร์มแวร์ อยากให้ผมสอนเรื่องอะไรอีกแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับ NAcDrone ยินดีบริการเสมอครับ ขอบคุณครับ